สวัสดีครับ ลูกศิษย์อาจารย์พันธุ์ทิตย์ สิรภพธาดาทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน PANTIT Academy ครับ อาจารย์ยังอยู่กับซีรีส์ของบทเรียน AI for Business นะครับ แล้วก็ในบทเรียนนี้อาจารย์จะพูดถึงการสื่อสารกับ เอ ไอ ซึ่งมันเป็นทักษะสำคัญที่ผู้บริหารจะต้องมีครับ ในยุคที่เราไม่ได้คุยเฉพาะพนักงานที่เป็นคน เราต้องคุยกับพนักงานที่เป็น เอ ไอ วิธีการสั่งงานเนี่ยจริงๆแล้วจากประสบการณ์ของอาจารย์นะครับ อาจารย์คิดว่ามันง่ายและมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูง เพราะการคุยกับ เอ ไอ มันก็เป็นการคุยเหมือนภาษาคนทั่วๆไปนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าทักษะของการที่จะคุยกับ เอ ไอ นั้นเนี่ยมันเป็นทักษะที่ค่อนข้างจะละเอียดสักนิดหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ยากเกินไปครับ มันไม่ใช่เรื่องเทคนิค ไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปเขียนโปรแกรมอะไร แต่มันเป็นทักษะที่จะต้องมีความรอบคอบนะฮะฉะนั้นมาดูกันครับว่าทักษะที่อาจารย์พูดถึงนั้นมันเป็นอย่างไรครับ คำสั่งไม่ชัดผลลัพธ์ก็พัง อันนี้เป็นสิ่งที่ใครอยู่ในสาย ไอ ที ก็จะได้เรียนรู้สิ่งนี้มานะครับว่า garbage in garbage out คุณใส่ขยะลงเข้าไป คุณก็ได้ขยะออกมา เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณสั่งงานให้ เอ ไอ ทำงานโดยที่ไม่มีรายละเอียด เอ ไอ ก็จะทำงานออกมาแบบว่าหยาบๆนะ งานไม่ละเอียดเลยก็อันนั้นก็ถือถือถือเป็นว่าเราสั่งงานไม่ดี ฉะนั้นถ้าเราสั่งงานดีล่ะ สั่งงานครบถ้วนล่ะ เอ ไอ ก็ทำงานออกมาดีครับนะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ เอ ไอ ทำงานได้ดีนะครับ คุณต้องสั่งงานให้เป็นนะฮะ ผมมี framework ง่ายๆนะครับ framework นี้มันมีชื่อว่า R O C E Framework Framework ของอาจารย์อันนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับ R ก็คือ role หรือว่าบทบาทกำหนดหน้าที่ให้ เอ ไอ ว่า เอ ไอ คือใคร ถัดมาคือ O objective ระบุว่าเป้าหมาย เอ ไอ ต้องทำอะไร C คือ context ให้ข้อมูลบริบทเกี่ยวกับงานที่ต้องทำนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ E คือ expectation ต้องการให้ เอ ไอ ให้ผลลัพธ์อะไรออกมา จำนะฮะหลักสี่ข้อนี้สำหรับผู้บริหารนะครับ R O C E นะครับตัวอย่างแรก ตัว R หรือว่า role เราจะต้องสั่งให้ เอ ไอ เนี่ยสวมบทบาทเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่คุณต้องการ เช่น ให้ เอ ไอ เป็นนักวิเคราะห์การตลาด ให้ เอ ไอ เป็นเลขาคนเก่ง ให้ เอ ไอ เป็นนักชีววิทยา ให้ เอ ไอ เป็นนักเขียน ให้ เอ ไอ เป็นนักโฆษณา คือคุณต้องบอกตำแหน่งภาระหน้าที่ให้กับ เอ ไอ ได้รู้ เอ ไอ เป็นเป็นสมองที่มีความรู้มากนะครับ รู้ไปทุกเรื่องนะครับ ทุกศาสตร์ทุกแขนงของธุรกิจรู้หมด แต่คุณจะต้อง scope งานให้เขาก่อนว่า เขาจะต้องเป็นผู้รู้ในเรื่องอะไรฉะนั้นบทบาทจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งนะครับ เช่น ช่วยเขียนโพสต์ขายของให้หน่อย อันนี้ก็กว้างๆใช่ไหมฮะ อันนี้ผิด ที่ถูกต้องคือต้องบอกว่าคุณคือ copywriter มือหนึ่งที่ถนัดการเขียนแบบ psychology ให้ช่วยเขียนโพสต์ขายคอร์สเรียนให้อาจารย์พันทิตด้วย แค่นี้เอง เขาก็รู้แล้วว่าบทบาทก็คือ อ๋อ นักเขียน copywriter นะ นะครับ context หรือบริบท คุณจะต้องบอกว่า ไอ้งานที่กำลังจะทำเนี่ย เช่น เอ ไอ ต้องเขียนคอร์ส โปรโมทคอร์สเรียนให้อาจารย์พันทิตนะ อาจารย์ต้องบอกเลยว่าคอร์สเรียนชื่ออะไร วัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี่คืออะไร สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับคืออะไร ใครคือกลุ่มเป้าหมายของผู้เรียน เนื้อหาการเรียนมีอะไรบ้าง จำนวนวันชั่วโมงที่ต้องเรียน แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากหลักสูตรนี้ อาจารย์ต้องให้รายละเอียดนี้ทั้งหมด และอาจจะต้องรวมถึงประวัติอาจารย์พันทิต ว่าผู้สอนนั้นน่ะมีความรู้ความสามารถอย่างไร ที่ผู้เรียนเนี่ยจะได้มั่นใจว่าผู้สอนคนนี้สามารถจะสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาต้องเรียนได้รู้เรื่องแน่นอน นี่เป็น context ทีนี้ถ้าเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจอื่นๆนะครับ นั่นก็คือหมายว่าคุณจะต้องเป็นคนเล่าเรื่องที่เก่งมาก มันไม่ใช่แค่ดีนะ คุณต้องเล่าได้เก่ง เล่าให้ เอ ไอ รู้สึกเข้าใจทั้งหมดเกี่ยวกับ Product หรือว่า Service ของคุณ คุณจะต้องเล่าให้ครบถ้วน คืออาจจะไม่ต้องแบบมีสำนวนที่สละสลวย ไม่ต้องมีสำนวนที่จูงใจอะไรมาก แต่ให้คุณให้ข้อมูลให้ครบถ้วน การเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี คุณจะต้องให้ข้อมูลของเอ่อเรื่องนั้นอย่างละเอียดและครบถ้วนนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นปัจจัยอันที่สองนะครับ ทีนี้พอคุณกำหนดบทบาทแล้ว คุณให้ context ไปแล้ว คุณบอกแล้วว่าจุดประสงค์คุณต้องการอะไร อาจารย์บัณฑิตมีจุดประสงค์ว่า โอเค เมื่อเรียนรู้รายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรแล้วเนี่ย ฉันต้องการให้คุณช่วยเขียนโปรโมทในโซเชียลมีเดีย อ่ะ นี่บอกแล้ว ก็มาปรับแต่งครับ เขียนเพิ่มเติมเข้าไป ซึ่งเราอาจจะเขียนตั้งแต่แรกเลย เป็น prompt แรกเลยก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะมาเพิ่มเติมเป็น prompt ถัดมาก็ได้หลังจากที่เห็นผลลัพธ์อันแรกแล้ว ฉะนั้นหมายความว่าการที่เราคุยกับ เอ ไอ เนี่ย มันก็เหมือนกับเราคุยกับพนักงาน คุยกับ คนที่ทำงานให้เรานะครับ สั่งงานไปแล้วเขาทำงานออกมา แล้วคุณก็สามารถจะเพิ่มคำสั่งใหม่ๆเข้าไปได้ นะครับ เอ ไอ จะเรียนรู้และ เอ ไอ จะปรับปรุงและพัฒนางานใหม่ให้ให้กับคุณนะครับ ฉะนั้น อย่าง ในงานของอาจารย์เกี่ยวกับฝึกอบรมใช่ไหมครับ อาจารย์ก็อาจจะบอกว่าช่วยเขียนให้ดูเป็นกันเองมากขึ้น เพราะมันดูเป็นทางการเกินไปนะไม่จูงใจให้เขียนเป็นเองมากขึ้น แล้วก็ ลองหาลองเขียนตัวอย่างเพิ่มให้อาจารย์สักสาม สามแบบ อย่างนี้เป็นต้น นะฮะงานก็จะออกมาดีขึ้นและมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ข้อห้ามสามข้อนะครับในการเขียน prompt ข้อที่หนึ่งคืออย่าใช้คำกำกวม อันนี้สำคัญมาก ถ้าคุณใช้คำกำกวมเนี่ย เอ ไอ จะงง ต้องไม่ลืมว่า เอ ไอ ไม่มีอารมณ์ร่วมกับเรานะครับ เอ ไอ เขาเป็น เขาเป็นเครื่องจักรนะครับฉะนั้นสมอง เอ ไอ เนี่ยจะรับข้อมูลแบบตรงไปตรงมา บางทีก็จะตีความแบบว่าแสลงมั่งสำนวนมั่งของเราไม่ได้นะครับ ข้อที่สอง เมื่อเราได้ข้อมูลจาก เอ ไอ มาแล้วเนี่ยอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าอย่าเชื่อในทุกสิ่งที่ เอ ไอ เขียนออกมา เพราะว่า เอ ไอ อาจจะตีความและเข้าใจเราไม่ถูกต้องนัก สิ่งที่ เอ ไอ เขียนมานั้นมันเป็นข้อมูลที่เอามาจากอินเทอร์เน็ต เอามาจากฐานข้อมูลที่มีอยู่มหาศาลในทั่วโลกนี้ นะครับ แต่ถ้าเรามีข้อมูลที่คิดว่าในอินเทอร์เน็ตไม่น่าจะมี แล้วคุณต้องการจะให้ เอ ไอ มันเข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องเอาข้อมูลคุณเนี่ย ป้อนเข้าไปสอนให้ เอ ไอ ได้รับรู้ได้ว่าอ๋อมีข้อมูลแบบนี้เพิ่มเติมนะ คุณสามารถที่จะเขียน information เพิ่มเติมเนี่ยลงไปในให้กับ เอ ไอ ได้รับรู้ด้วยก็จะดีมากนะครับ และที่สำคัญที่สุด เอ ไอ เนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้ อ่ามันเก่งนะครับ มันไม่ได้ดูข้อมูลเฉพาะ text อย่างเดียวมันดูรูปภาพได้ด้วยนะ ฉะนั้นข้อมูลอะไรก็ตามที่เป็นความลับบริษัทเนี่ยคุณจะต้องปิดบังไว้ ปกปิดไว้ ถ้าเป็นถ้าเป็นรูปภาพคุณก็ต้องหาสีดำมาบังไว้ไม่ให้มันเห็นนะครับ เพราะว่า อะไรก็ตามที่ เอ ไอ มันจดจำได้แล้วเนี่ย มันอาจจะนำไปใช้ บางทีเป็นความลับทางบริษัทที่ต้องปกปิดไว้นะครับ การ prompt คือการสั่งงานที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าให้ป้อนข้อมูลเข้าไปต่างๆเนี่ยเราเรียกว่า prompt ไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แต่ว่าเป็นคำสั่งที่สั่งให้ เอ ไอ ทำงานตามที่เราต้องการที่เรียกว่า prompt ถ้าเรา prompt ได้ดี งานที่ออกมาก็ละเอียดครบถ้วนตามที่ต้องการ แต่ถ้าเรา prompt ไม่ดี งานที่ได้มาก็หยาบนะครับฉะนั้นต้อง prompt ให้ดีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคนที่ prompt ไม่เก่งเนี่ยนี่ครับ อาจารย์มีคำมีตัวช่วยนะครับ ก็คือหนังสือของอาจารย์เล่มนี้ อีบุ๊กเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า The Art of Prompting ไปดาวน์โหลดมาใช้เลยครับ อาจารย์มี หนึ่งร้อย prompt สำหรับงานในแต่ละด้าน ไปเอา prompt ของอาจารย์มาทดลองใช้ดูก่อน แล้วก็ประยุกต์ให้เป็น prompt ของตัวเองนะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับที่เว็บไซต์ PANTIT Academy dot com หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code แล้วดาวน์โหลดก็ได้นะครับนะแต่ก็อยากให้ไปเยี่ยมชมเว็บไซต์หน่อยนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ PANTIT Academy มีความรู้ดีๆเยอะเลยนะครับนะฮะก็ในหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแจกฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ เอาไปใช้ฟรีๆมี prompt หนึ่งร้อย prompt ให้เลือกใช้เลยนะครับสำหรับผู้บริหารนี่เหมาะมากเลยนะฮะนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะฮะใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ for Business นะครับ ก็สามารถที่จะไปเรียนรู้แบบไม่มีโฆษณาคั่นที่เว็บไซต์ e-learning ของ PANTIT Academy นะครับ หรือว่าจะไปเรียนที่ YouTube ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า PANTIT Academy ไปที่ช่องนั้นก็จะมีคลิปวิดีโอนี้แต่ว่าอาจจะมีโฆษณาคั่นบ้างนะครับนะแล้วก็ไปฟังพอดแคสต์ก็ได้นะครับ ทุกอย่างที่อาจารย์พูดถึงนี้อยู่ในเว็บไซต์ PANTIT Academy dot com นะฮะ แล้วก็ช่วยติดตามทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียของ PANTIT Academy ด้วยนะครับ เอาละวันนี้บทเรียนที่เราเรียนกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ การสื่อสารกับ เอ ไอ ทักษะที่ผู้บริหารยุคใหม่ต้องมี ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามในบทเรียนถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ